สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ช้างนำโชค ชาแนล นะครับ ก็รวบรวม เซียนดังครับสำนักดังต่างๆนะครับ ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาตามกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเซียนดังต่างๆนะครับ วันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง ไปรับเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับลำดับที่หนึ่งนะครับ ยายตุวังขวัญนะครับเก้างวดติดนะครับ บนตรงๆครับเก้างวดติด ยายตุวงขวัญไอ้วังขวัญนะครับ จะให้สี่เจ็ดครับสามเจ็ดครับ สี่แปดครับ แล้วก็สามแปดนะครับ สามตัวตรงนะครับ จะมีสองสี่เจ็ดครับ สองสามเจ็ด สองสี่แปดครับ สองสามแปด แล้วก็จะมีตัวเน้นนะครับ สามสี่เจ็ดนะครับ แล้วก็สามสี่แปดตัวเน้นเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีสามสามเจ็ดครับ สามสามแปดนะครับผม ชุดเต็มบนล่างนะครับ ไปกลับนะครับ สามหนึ่งครับ ตัวเน้นสามสี่ครับ สามแปดครับ ห้าหนึ่งครับ ห้าสี่ครับ ห้าแปดครับ เจ็ดหนึ่งครับ แล้วก็จะมีตัวเน้นเจ็ดสี่นะครับ แล้วก็เจ็ดแปดครับผม ครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับ หกสองเก้าครับ สองเก้าหกครับ เก้าหกสองครับ ห้าเก้าเจ็ดครับ บนตัดเล่นด้วยนะครับ จะมีตัวล่าง แล้วก็จะมีตัวล่างครับ เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ ครับสำหรับของยายตุ๊วังขวัญครับ เก้างวดติดครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ปู่ซุ่มเงียบครับ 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 วิ่งบนครับ วิ่งบน แล้วก็ล่างนะครับ มีแปดแล้วก็มีเก้านะครับ สามตัวบนครับ ห้าสามแปดครับ กับสองเก้าสามครับ บนกับล่างนะครับ ตัวเน้นนะครับ ให้แปดห้าครับ แปดสามครับ แปดสองครับ เก้าศูนย์ครับ ตัวเน้นจะเป็นเก้าสองกับเก้าสามนะครับผม เลขกำลัง เลขกำลังวิกำลังวันนะครับ จะเป็นหนึ่ง สอง ห้าครับ เงินเหรียญครับจะเป็นตัวเน้นห้าเก้านะครับผม ครับ เห็นที่ปรากฏนะครับ ปู่ซุ่มเงียบครับ ก็จะเป็นสามสอง แล้วก็สามเจ็ดนะครับ ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับของปู่ซุ่มเงียบ ต่อไปครับ พี่สาวฝรั่งเศสนะครับ จะให้เป็นเด่นบน หก กับ เก้า นะครับผม สองตัวบนก็จะมี หกสอง ครับ หกศูนย์ ครับ เก้าหก ครับ ตัวเน้นครับ เก้าแปด กับตัวเน้น ห้าเก้า นะครับ แล้วก็ ห้าศูนย์ สามตัวบนครับจะเป็น เจ็ดเก้าแปด ครับ หกเก้าแปด ครับ สี่เก้าแปด ครับ เก้าเก้าแปด ครับ สองเก้าแปด สามเก้าแปด ห้าเก้าแปด หนึ่งเก้าแปด นะครับ เด่นล่างครับจะมี ศูนย์ สาม หก แปด สอง ครับ สองตัวล่างครับจะให้ตัวเน้น ศูนย์หก นะครับ แล้วก็ สาม สามหก เป็นตัวเน้นเช่นกันครับ เดินดี เดินดีนะครับผม ก็จะมี ศูนย์สาม ครับ เจ็ดสี่ นะครับ ตัวรองนะครับ เจ็ดสี่ คือตัวรองนะครับ ครับก็จบไปครับของพี่สาวฝรั่งเศสนะครับ ต่อไปครับเลขที่น่าจับตามองนะครับ อของพลเอกประวิตรนะครับ อย่าเผลอนะครับ ครับพลเอกประวิตรนะครับ ก็จะเกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ พศสองพัน พศนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ ครบรอบนะครับ เจ็ดสิบหก ปีนะครับ แล้วก็ครบรอบอายุนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ เสียงโหวตในสภานะครับ จำนวนผู้ลงมตินะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ เห็นด้วยไว้วางใจนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ไม่เห็นด้วยไม่ไว้วางใจครับ สองร้อยหกสิบแปด ไม่ออกเสียงครับ สิบเอ็ด นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ สถิตินะครับที่น่าจับตานะครับ มติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ พลเอกประยุทธ์นะครับ จำนวนผู้เข้าประชุมครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ไม่ไว้วางใจครับ สองร้อยหก นะครับ ไว้วางใจนะครับ สองร้อยหกสิบห้า นะครับ สองหกห้า นะครับ งดออกเสียง เก้า นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สถิติ ต่อไปครับ น่าจับตานะครับ มติอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ จุรินทร์นะครับ ลักษณวิศิษฏ์นะครับ ลักษณวิศิษฏ์นะครับ จำนวนผู้เข้าประชุมครับ สี่เจ็ดหนึ่ง ครับ ไม่ไว้วางใจครับ สองศูนย์เจ็ด ครับ ไม่ ไว้วางใจนะครับ สองสี่หนึ่ง นะครับ งดออกเสียง สองสาม นะครับ ต่อไปครับ คนดวงเฮงนะครับ เลขเดินดีนะครับ ก็จะเป็นเลขตารางมานะครับ ก็จะมีเลขศูนย์เลขเก้าเลขสามเลขเลขเจ็ดเลขหกแล้วก็เลขหนึ่งนะครับสองตัวบนล่างก็จะให้เป็นศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด สาม หก หก หนึ่งนะครับสามตัวตรงนะครับสาม เก้า หก สาม ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เจ็ดครับสาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดแล้วก็สาม หนึ่ง เจ็ดนะครับสำหรับคนดวงเฮงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เซียนดังต่างๆครับที่ผมได้ได้พูดไปนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็นำข้อมูลดีๆนะครับมา ฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ของหวยรัฐบาลไทยครับในวันที่หนึ่ง เดือนแปดครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ครับอีกไม่กี่วันนะครับติดตามชมนะครับผมจะ ฟันตัวเลขนะครับของสำนักดังนะครับต่างๆที่ ที่ผม เรียบเรียงมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับก็ ขอ ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็ กด subscribe นะครับติดตามผมด้วยนะครับกดแชร์ให้ผมด้วย ท่านที่ได้เข้ามาในดูในคลิปนี้นะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขนะครับความร่ำรวยนะครับสมดังความปรารถนาที่ตั้งใจไว้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้กับท่าน ทุกคนนะครับ ได้ศึกษาแนวทางไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ